ล่าเรื่องเล่าชุดลึกลับแดนเหนือวันนี้ขอเสนอเรื่องราวของ ตำนานเจ้าพ่อเมืองกลางเมืองไกล มีตำนานหนึ่งเล่าขานกันมาว่ามีพี่น้องสองคนซึ่งเป็นผู้ที่มีฤทธิ์เดชมาก คนพี่ชื่อว่าเมืองกลางส่วนคนน้องนั้นชื่อเมืองไกล ทั้งสองท่านนี้ชอบเล่นโบกเบี้ยเป็นอันมาก โดยจะใช้เม็ดมะขามผ่าซีกเป็นอุปกรณ์ในการเล่น และไม่ว่าท่านทั้งสองจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใด ก็จะนำเม็ดมะขามติดตัวไปด้วยเสมอๆ ครั้งหนึ่งท่านทั้งสองได้เหาะเหินเดินอากาศมาจากเมืองลาว และได้โปรยเม็ดมะขามไปตามเส้นทางที่พากันเหาะมานั้น เพื่อเป็นการเสี่ยงทายว่า ถ้าต้นมะขามเจริญงอกงามขึ้นตั้งแต่สามต้นไม่ว่าจะในที่ใดก็จะตั้งหลักปักฐานอยู่ณที่นั่น ซึ่งก็ปรากฏว่ามะขามนั้นได้งอกเงยอยู่ในเขตของบ้านกลาง ท่านทั้งสองจึงได้มาตั้งหลักปักฐานอยู่อย่างเป็นการถาวร เมื่อการผ่านไปกล่าวกันว่าต้นมะขามใหญ่ทั้งสามต้นที่ได้งอกเงยขึ้นอยู่ตามสถานที่ต่างๆของหมู่บ้านซึ่งก็มีดังนี้คือ ต้นที่หนึ่งขึ้นอยู่ในสวนของปู่ปรางเมินเฉยได้ตายและผุพังไปแล้ว ต้นที่สองอยู่ในสวนของปู่ใหญ่เพ็งดี ก็ได้ตายและผุพังไปแล้วเช่นกัน ส่วนต้นที่สามนั้นอยู่ในสวนของคุณยายพุทธโพอ่อน ยังคงเหลือแก่นมะขามอยู่บ้าง และได้นำมาเก็บรักษาไว้ที่ศาลเจ้าพ่อเมืองกลางเมืองไกล จากนั้นณที่บ้านกลางนี้จึงมีผู้คนเข้ามาตั้งหลักแหล่งจนเป็นชุมชนหนาแน่นขึ้นตามเส้นทางที่ได้ใช้สัญจรผ่านไปมาระหว่าง ต้นมะขามใหญ่ทั้งสามต้นจนเกิดเป็นชุมชนบ้านกลางขึ้นเหมือนอย่างในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าขานกันต่อมาโดยผู้เฒ่าผู้แก่ว่าเมื่อมีคนจากต่างถิ่นได้เดินทางผ่านไปมาในบริเวณนั้น แล้วไม่ยอมถอดผ้าโพกหัวหรือถอดหมวกออกอันถือว่าเป็นการไม่แสดงความเคารพยำเกรงก็จะมีอันเป็นไปต่างๆนานาเช่น อยู่ไม่อยู่ก็เกิดเป็นลมชักกระตุกขึ้นมาดื้อๆเหมือนว่าถูกวิญญาณเข้าสิงเป็นต้น ด้วยเหตุนี้บริเวณดังกล่าวจึงเป็นที่เกรงขามและเคารพศรัทธาของชาวบ้านทั่วไป ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันตั้งศาลขึ้นเพื่อให้เป็นที่สิงสถิตดวงวิญญาณของเจ้าพ่อทั้งสอง และได้มีการนำสิ่งของต่างๆมามอบให้เช่น ข้าทาสบริวารที่เป็นรูปปั้นดินเหนียวบ้าง ทำจากไม้บ้างเป็นรูปช้างม้าวัวควายหมูเห็ดเป็ดไก่บ้าง รวมทั้งอาวุธประจำกายเช่น มีดดาบปืนผาหน้าไม้เป็นต้น และจะมีการจัดมีพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อเมืองกลางเมืองไกลประจำปี หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า พิธีเลี้ยงปีขึ้นในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเจ็ดและจัดงานสมโภชประจำปีในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมของทุกปี ปัจจุบันนี้ศาลเจ้าพ่อเมืองกลางเมืองไกลนั้นตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกลาง ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์แลเฮย